เรียนท่านประธานครับตามที่กล่าวสรุปมาทั้งหมดนะครับมี ข้อเสนอแนะทั้งหมด3ด้านครับก็คือ1ด้านกฎหมาย2ด้านโครงสร้างพื้นฐาน3ด้านนโยบายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องการ ที่จะให้มีการทั้งยกระดับทั้งมีการพัฒนาในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัย และสอดคล้องกับ ข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนของประเทศนะครับ ซึ่ง การศึกษามาทั้งหมด นะครับคณะกรรมาธิการคมนาคมขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆครับที่สนับสนุนข้อมูล ประกอบการพิจารณาศึกษาครั้งนี้ได้แก่สำนักงานการบินพลเรือน แห่งประเทศไทยครับบริษัทท่าอากาศยานไทยนะกรมท่าอากาศยาน นะบริษัทวิทยุการบินประเทศไทยตลอดจนผู้ประกอบการสายการบินหลายสายการบินที่ได้ให้ข้อมูลครับแล้วก็ในโอกาสที่นำเสนอนี้นะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน ผู้แทนหน่วยโดยเฉพาะของ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณนะท่าน สุทธิพงษ์คงภูนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมพร้อมชี้แจงตอบข้อซักถามท่านสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ ขอบคุณท่านปวีณาจริยะทิติพงศ์นะครับ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างบมจ.ท่าอากาศยานไทยที่กรุณามาพร้อมชี้แจง ท่านสมาชิกวุฒิสภาสงสัยในวันนี้ครับขอบคุณท่านสิริเกตเนียมลอยนะครับอดีตกรรมการรองผู้อำนวยการใหญ่บมจ.วิทยุการบินแห่งประเทศไทยและก็หลายๆท่านที่ได้กรุณาร่วมมาในวันนี้นะครับก็พร้อมที่จะชี้แจง นะฮะซึ่งกรรมาธิการหวังอย่างยิ่งว่ารายงานการพิจารณาการศึกษาฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาศักยภาพระบบท่าอากาศยานและบริการการเดินอากาศของประเทศไทยเพื่อรองรับอุตสาหกรรมการบินในบริบทใหม่ นะครับซึ่งกรรมาธิการขอ รายงานผลการศึกษาดังกล่าวเพื่อให้วุฒิสภาได้พิจารณาตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาที่ 2500 พ.ศ. 2562 ข้อที่ 98 นะครับหากที่ประชุมวุฒิสภาให้ความเห็นชอบด้วยผลกับการศึกษาของคณะกรรมาธิการแล้วได้โปรดแจ้งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและดำเนินการตามสมควรต่อไปครับกับผมขอขอบคุณครับ